สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วนะครับ กับช่องชาปัญญาฟาร์มชาแนลนะครับ ช่องวิถีของคนเลี้ยงวัวนะครับ มื้อนี้ก็พามาอยู่กับบรรยากาศแปลงหญ้านะครับ นี่ก็ใกล้ค่ำแล้วนะครับ พี่น้องครับ 18 นาฬิกานะครับ มื้อนี้ก็เป็นฟ้าลัวๆ นะครับ ก็มีเอฟซีชาปัญญาฟาร์มนะครับ ที่คุยกันเป็นประจำนะครับ พี่เทพบัญชาลูกหมู่ 3 นะครับ เพิ่นก็ไปคอมเมนต์ในคลิปวิดีโอนะครับ ก็ว่าย่อมย่อมนะครับ งัวมีแต่โตอ้วนสมบูรณ์ทั้งนั้นนะครับ เพิ่นก็ได้โทรมาสอบถามพูดคุยกันแหละครับว่า อาจารย์เฮ็ดอันคลิปฉบับเต็มการเลี้ยงงัวของชาปัญญาฟาร์มให้เบิ่งอีกเทื่อแน่นะครับ ผมก็เลยคิดได้ว่า โอ้ ปกติก็เฮ็ดคลิปก็บ่ได้เฮ็ดสมบูรณ์ขนาดนั้นนะครับ ก็แบ่งมันซอยมันแยกออกทีละส่วนนะครับ มื้อนี้ก็เลยสิมาเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับ การเลี้ยงวัวให้อ้วนด้วยหญ้า ตามแบบฉบับของชาปัญญาฟาร์มนะครับ การเลี้ยงงัวเนี่ยครับ สิเลี้ยงให้มันอ้วน สิเลี้ยงให้มันสมบูรณ์ มันก็สิประกอบกันด้วยปัจจัยหลายๆ ข้อนะครับ คือข้อหนึ่งเลยนะครับพี่น้อง งัวสิอ้วนสิใหญ่ขึ้นอยู่กับชนิด และพันธุกรรมของวัวนะครับพี่น้อง อย่างที่บ้านเฮานิยมเลี้ยงกันนะครับ ก็ว่าบ่ว่าสิเป็นบราห์มัน ชาโลเล่ บีฟมาสเตอร์ บราซิลนะครับ ไทยพื้นเมือง ไทยกี้ ไทยกระโดนนะครับ หลักๆ บ้านเฮาเลี้ยงกันก็สิประมาณนี้นะครับพี่น้อง ซึ่งงัวแต่ละชนิดก็สิมีขนาดที่แตกต่างกันออกไปอีกนะครับ รวมถึงอัตราการเจริญเติบโตนะครับ อัตราหญ้าแลกเนื้อก็สิแตกต่างกันออกไปอีกนะครับพี่น้อง รวมถึงเลือดร้อยกับลูกผสมนะครับ โครงสร้างเชปก็สิแตกต่างกันออกไปอีกคือกันครับพี่น้อง ข้อนี้ก็เป็นข้อสำคัญนะครับ สิเลี้ยงงัว งัวเฟรมน้อยสิเลี้ยงให้มันเป็นงัวเฟรมใหญ่มันก็บ่ได้นะครับพี่น้องครับ หลายคนก็สิเว้าถึงว่างัวมันสิน้อยสิใหญ่ สุดท้ายมันก็ไปจบอยู่ราคาเนื้อคือเก่านั่นแหละครับ สิอ้วนสิใหญ่สิงาม สิท้ายบักนาวตัด บักเวอร์ตัด บักส้มโอตัด ก็แล้วแต่นะครับ เพิ่นก็ว่าสุดท้ายมันก็สิไปจบราคาเนื้อนะครับ อันนี้ชาปัญญาฟาร์มบ่เถียงเลยนะครับพี่น้องครับ เฮาอยู่กับโลกความเป็นจริงนะครับ มันแม่นความเพิ่นว่านะครับ แต่พี่น้อง การที่ ไปเป็นเนื้อ ขายเป็นเนื้อเป็นหนังเนี่ย คันสิให้มันได้ราคาดีนะครับงัวก็ต้องมี โครงสร้างใหญ่ ความอ้วนสมบูรณ์นะครับ มองย้อนกลับไปครับ โครงสร้างใหญ่เนื้อหนังหนาขาใหญ่ดากลมหมู่เนี่ย มันก็สิมาจาก พันธุกรรมที่ดีของวัวนะครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นก็ อย่าสะไปว่าคนที่เพิ่นซื้องัวแม่พันธุ์ราคาเป็นแสนนะครับ เพิ่นรู้ว่า เงินที่เพิ่นลงทุนไปเนี่ย มันสิ ได้กลับมาซึ่งพันธุกรรมที่ดีของงัวนะครับ อย่างชาปัญญาฟาร์มเนี่ยครับพี่น้อง ถ้าเป็นงัว ที่เฮาสิปลดระวางนะครับ แม่พันธุ์ที่อายุหลายๆ จนเฮาปลดระวางสิขายเป็นราคาเนื้อ ผมกะ บอกตรงๆเลยครับว่า แม่พันธุ์ ของชาปัญญาฟาร์มเนี่ย คันขายเป็นราคาเนื้อผมได้กลมๆโตละ 40,000 เป็นอย่างน้อยนะครับพี่น้อง ในยุคที่ราคางัวตกต่ำด้วยซ้ำไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไปเป็นแม่พันธุ์แม่บอก มันก็สิอยู่จัก2เท่า3เท่าไปนะครับก็สิ แสนต้นๆไปจังสั่นนะครับพี่น้อง มันก็ขึ้นอยู่กับชนิดและพันธุกรรมที่ดีของวัวนะครับ ในข้อแรกนะครับ ข้อที่2ครับพี่น้อง วัวเป็นสัตว์แทะเล็ม วัว เป็นสัตว์เคี้ยวเอื้องโดยธรรมชาตินะครับ อาหารของวัวก็คือหญ้าครับ ข้อที่2ก็คือชนิด ของหญ้าที่เราให้วัวกินนะครับ เฮาผู้เลี้ยงงัวเนี่ยเฮาก็สิรู้ว่าหญ้าที่ปลูกหญ้าในธรรมชาติมันมีหลากหลายชนิดนะครับ อย่างหญ้าที่นิยมปลูกกันเลี้ยงงัวนะครับบ่ว่าสิเป็นลูซี่ละนะครับ โปรตีนมันก็สิอยู่ประมาณ 8-10% นะครับนายกับแพงโกลากับโปรตีนสูสีกันนะครับ 7-11% ในส่วนของเนเปีย โปรตีนมันสิอยู่ 8-12% นะครับ ถั่วฮามาต้าโปรตีน 16-18% นะครับ แต่หญ้าในธรรมชาติเนี่ย โปรตีนก็สิอยู่รวมๆเนี่ยสิอยู่ประมาณ 4-5% แต่ฟางนี่ครับพี่น้อง นอกจากสิเป็นราคาแล้วนะครับฟางแต่โปรตีน น้อยนะครับ โปรตีน 3.6% นะครับ ส่วนใหญ่มันสิเป็นกากใยซะมากกว่านะครับพี่น้องครับ แล้วของชาปัญญาฟาร์มนะครับเฮาเลี้ยง งัว ด้วยการให้หญ้าเป็น อาหารหลัก แทบจะ 90% เลยนะครับ คือมันสิมีแค่ยามแล้งนะครับ ที่เฮาอาจสิได้เฮ็ดเปลือกมันล้างหมักยีสต์ให้งัวนะครับ ก็เพราะว่ายามแล้งมันหญ้ามันตายเบิดครับก็เลยต้องได้ใส่เปลือกมันล้างหมักยีสต์ หรือรวมถึงสิอาจสิได้ให้ฟางในช่วงหน้าแล้งนะครับอาจสิระยะเวลาประมาณเดือนหนึ่งหรือ 2 เดือนนะครับ ในช่วงมีนาเมษานะครับ แต่ถ้าปีนี้หญ้าพอก็สิบ่ได้เฮ็ดเปลือกมันล้างหมักยีสต์นะครับ ท่านที่ติดตามชาปัญญาฟาร์มอยู่แล้วก็สิรู้นะครับว่าชาปัญญาฟาร์มเลี้ยงวัวโดยวิธีการตอนเช้าเราปล่อยออกจากคอกให้วัวเดินในแปลงปล่อยนะครับ แปลงปล่อยของชาปัญญาฟาร์มเนี่ยเฮา หว่านถั่วฮามาต้านะครับ ถั่วฮามาต้าเนี่ยโปรตีนอยู่ที่ 16-18% นะครับ ในช่วงหน้าฝนเนี่ยมันสิพอดีความงามของถั่วฮามาต้าเลยนะครับ ฮามาต้าเฮาก็ใช้วิธีการไถนะครับไถทั่วทั้งแปลงเนี่ยครับเฮาก็หว่านเมล็ดพันธุ์ถั่วฮามาต้านะครับ แล้วก็ไถกลบอีกทีนึงนะครับ พอถืกฝนแล้วถั่วฮามาต้าก็เริ่มป่งใบเริ่มแตกหน่อแตกกอออกมานะครับ ปัจจุบันถั่วฮามาต้าใน พื้นที่ปล่อยแปลงของชาปัญญาฟาร์มนะครับก็เสมอพรึบนะครับทุกพื้นที่นะครับมีแต่ถั่วฮามาต้าล้วนๆเลยนะครับงัวได้กิน หญ้าที่มีโปรตีนสูงตลอดทั้งวันนะครับ ในส่วนช่วงแลงนะครับนี่ครับอันนี้คือช่วงเย็นนะครับที่ผมสิมาตัดหญ้าให้งัวนะครับ ชาปัญญาฟาร์มใส่ แปลงปลูก เป็นหญ้าแพงโกล่านะครับ ถามว่าเป็นหยังคือใส่แพงโกล่านะครับคือบ่ปลูก หญ้าชนิดอื่นนะครับคือ แพงโกล่ามันตอบโจทย์สำหรับพื้นที่ ของผมนะครับมันตอบโจทย์พื้นที่ของผมนะครับ มันเป็น พื้นที่ที่ อยู่ทางโน้นแน่นะครับแล้วก็น้ำไหลลวงเก็บน้ำบ่อยู่นะครับเอาว่าฝนตกแห้งๆหนักๆน้ำขนาด เพียงหัวเข่าบ่เกิน2 มื้อนะครับหายเบิดครับมันก็เลยเหมาะที่สิปลูกแพงโกลานะครับอีก อย่างหนึ่งก็คือครับ คือบ่ลองปลูกหญ้าอื่นนะครับคือต้องปลูกแพงโกลา ผมไปอ่านเจอคอมเมนต์ของ พี่ท่านหนึ่งนะครับ เพิ่นว่า ทำไม ถึงผมถึงเลือกปลูกแพงโกลานะครับของเพิ่นว่านะครับ เพิ่นบอกว่าสิไปคิดยากนำหยังนะครับกับการที่สิไปคิดค้นหาหญ้ามาปลูกนะครับเพิ่นว่า ฟาร์มใหญ่ๆเขาทดลองทุกหญ้ามาเบิดแล้วนะครับสุดท้ายเขาจบอยู่กับแพงโกลานะครับเพิ่นก็เลยว่าบ่ต้องไปทดลองนะครับก็ลอกเอานำฟาร์มใหญ่นะครับเขาเพิ่นเลี้ยงงัวมา 30-40 ปีแต่แห่งเขาใส่แพงโกลาแล้วก็ แพงโกลามันก็ปลูกง่ายนะครับเจริญเติบโตง่ายนะครับขอแค่ มีน้ำพอชุ่มชื้นนะครับ แล้วก็มีปุ๋ยให้เขาแน่จักหน่อยนะครับ เขาก็เจริญงอกงามได้ดีนะครับพี่น้องข้อสำคัญเลยอีกอย่างหนึ่งนะครับพี่น้อง งัวต้องได้กินในปริมาณที่เพียงพอนะครับ คือต้องได้กิน พองัวนะครับบ่แม่นว่าหญ้าโปรตีนสูงแต่ให้กินน้อยๆมันก็อ้วนบ่ได้คือเก่านะครับพี่น้องมันก็ต้องได้กินในปริมาณที่เพียงพอนะครับ ตามข้อมูลในเชิงวิชาการเขาก็บอกว่าวัวกิน 10% ของน้ำหนักตัวนะครับ แต่ผมก็มองว่ามันกินบ่ถึง 10% หรอกครับ แต่ก็สิหลายกว่า 5% กันจะน่าสิอยู่จักประมาณ 5-7% ของน้ำหนักตัวนะครับ เอาที่ว่าผมให้กินนะครับ หรือว่าผมอาจสิให้บ่ถึงมันก็บ่จักนะครับ แต่ที่ผมหาให้กินอ่ะผมว่าอยู่ประมาณสัก 5-7% ของน้ำหนักตัวครับพี่น้อง ครับ ข้อที่ 3 ครับพี่น้องครับ งัวสิอ้วนได้ ต้องได้รับ การนอนหลับและพักผ่อนที่เพียงพอนะครับ ข้อนี้เนี่ยคือก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญเลยนะครับพี่น้อง หลังจากที่งัวเฮาเนี่ยได้กินอิ่มๆแล้วเนี่ยครับพี่น้อง มันต้องได้นอน พักผ่อนเด้ครับ สายบ่ายเย็นครับสายบ่ายเย็นสายบ่ายเย็นเนี่ยงัวต้องได้นอนนะครับงัวนอนเว้นก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับพี่น้อง ของชาปัญญาฟาร์มนะครับเฮาก็จัดการพื้นที่นะครับให้งัวนอนเว้นนะครับ ต้นไม้ ก็ต้องมีฮ่มให้งัวนอนเว้นหลบแดดนะครับคันเป็นไปได้เขางัวก็บ่ได้อยากนอนตากแดดแก่ๆเด้ครับแดดอ่อนๆเนี่ยแสงแดดอ่อนโยนเนี่ยเขาพอสิรับได้นะครับผู้ใดว่าวัวเป็นสัตว์ทนร้อนเนี่ยครับ บางทีเราก็เข้าใจผิดนะครับ มันบ่ได้ทนร้อนนะครับแต่มันเลือกบ่ได้นะครับมันอยู่กลางแดดมันก็จำเป็นต้องตากแดดนะครับแต่มันก็ ทนร้อนได้ดีกว่าควายแค่นั้นเองนะครับมันบ่แม่นว่ามันต้องได้อยู่กลางแดดตลอดนะครับคันมันมักแดด มันบ่หาส้นห่มนะครับพี่น้องครับก็เบิ่งเอาง่ายๆเลยครับ ยามมื้อคืนครับที่นี่ ของชาวปัญญาฟาร์มก็นอนในคอกนะครับการบริหารจัดการคอกให้วัวเนี่ยครับ มันก็สำคัญนะครับ คันคอก ชื้นแฉะ คันคอกเปียกงัวก็สินอนยากนะครับ เพราะมันล้มโตนอนบ่ได้มันก็จำเป็นต้อง ยืนนอนนะครับบางคอก ประทานโทษด้วยครับบ่ได้เว้าเกินความจริงนะครับขี้เครื่องแข็งครับพี่น้อง งัวเหยียบลงไปเนี่ยเครื่องแข็งเครื่องน่ะแข็งงัวฮอดยามนั้นสิถกขาขึ้นเนี่ยฟวบฟวบครับ ก็บางเทื่อก็จนเลือดตนนะครับเดี๋ยวถามว่างัวสินอนจังไดครับบัดนี้ครับพี่น้องขี้เครื่องแข็ง คันแม่นยืนบ่ไหวอีหลีก็ต้องล้มโตลงนอนนะครับ แล้วคือเมื่อกินอิ่มจริงๆแต่ พักผ่อนนอนหลับไม่เพียงพอมันก็ยากที่สิเฮ็ดให้งัวอ้วนสมบูรณ์ได้นะครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องจัดการ บริเวณที่วัวนอนไม่ว่าจะเป็นกลางวัน รวมถึงกลางคืนในคอกนะครับ ก็ต้อง เฮ็ดให้งัวนำนะครับอย่างคอกงัว ถ้าในช่วงนี้มันหน้าฝนมันฝนตกมันเฉอะแฉะง่ายนะครับเฮาก็ต้องหมั่นแน่ล่ะครับก็ต้องหมั่นทำความสะอาดเอาขี้เปียกออกหรือเคลียร์คอกให้มันแห้งให้งัวเฮานำนะครับรวมถึง การกำจัดแมลงรบกวนนะครับ อย่างตอนกลางวันเนี่ย แมลงรบกวนของงัวก็สิเป็นแมลงวันนะครับ ยามมื้อคืน ก็สิเป็นยุงนะครับ ที่สิไปรบกวนงัวนะครับเฮาก็ต้องหมั่นสังเกตนะครับ ถ้ามันมีเฮาก็ต้องจัดการให้งัวนำนะครับ พี่น้องครับ ครับ ข้อสุดท้ายครับข้อที่4นะครับ ก็สิเป็นการดูแลและการบำรุงนะครับ อันนี้ก็สำคัญคือกันนะครับพี่น้องครับ การดูแลและการบำรุงนะครับพี่น้องอย่างของชาปัญญาฟาร์มเฮาก็สิมีโปรแกรมการถ่ายพยาธิ ทุกๆ 6 เดือนนะครับเฮาก็สิ ฉีดยา ถ่ายพยาธิให้งัวนะครับ แล้วก็สิฉีดยาบำรุงนะครับ พวก AD3E นะครับหรือคาโตซานนะครับเฮาก็สิฉีดพร้อมกันเลยนะครับ ทุก 6 เดือนนะครับพี่น้อง แล้วก็รวมถึง แร่ธาตุและวิตามินที่ไม่มีในหญ้าธรรมชาตินะครับ เพราะว่าเฮาเอางัวธรรมชาติมาเลี้ยง แต่เลี้ยงแบบอ้างอิงธรรมชาตินะครับ แต่แห่งแร่ธาตุบางตัว ที่มีอยู่ในธรรมชาติเฮาเอามาเลี้ยงมันบ่มีให้งัวกินนะครับเฮาก็จำเป็นต้องเสริมพวก เกลือแร่นะครับ เสริมเกลือแร่ก้อนนะครับก็แขวนไว้ให้งัวได้เลียนะครับ เพื่อให้งัว วัวที่ตัวที่มันขาดเกลือแร่มันก็สิไปเลียแร่ธาตุเหล่านี้นะครับก็เสริมซอยงัวกันไปนะครับ พี่น้อง ครับ ก็ที่พ่อสรุปให้ได้พี่น้องได้ฟังกันนะครับ การเลี้ยงวัวให้อ้วนฉบับของชาปัญญาฟาร์ม อันนี้สิถือว่าเป็นฉบับเต็มเลยนะครับ พี่น้องตั้งแต่ว่าเฮาเลี้ยงงัวจังใดนะครับ ในข้อที่1ก็สิเป็นชนิดพันธุ์ของวัวนะครับ ข้อที่2ก็สิเป็นชนิดของหญ้าที่เราให้วัวกินนะครับ ข้อที่3ก็สิเป็นการพักผ่อนนอนหลับของวัวนะครับ ข้อที่4ก็สิเป็นการดูแลและการบำรุงวัวนะครับ ถามว่ายากบ่ กะบ่ถึงกับยากนะครับ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ กะ ค่อยๆเฮ็ดไปนะครับ แต่คันเฮาเฮ็ดได้ มันก็สิดีต่อเฮานะครับก็สิดีต่องัวเฮานะครับ เฮาเลี้ยงงัวเพื่อ ที่สิให้งัวเลี้ยงเฮานะครับเฮาเลี้ยงงัวมื้อนี้ นับเป็นปัจจุบันเนี่ย เฮาเฮ็ดดีที่สุดนะครับเฮา ลงทุนละลงแรงด้วยความรักนะครับ เลี้ยงงัวมื้อนี้ให้ดีที่สุดนะครับ เพื่อ ให้งัวเขาได้เลี้ยงเฮาในอนาคตนะครับ พี่น้อง ก็ต้องขอบอกว่าจังซั่นนะครับ แม้นแต่ว่า สิขายเป็นเนื้อเป็นหนัง ก็อย่าเอาโอ้ฮอดยามมื้อนายฮ้อยมาซื้อนะครับ เจ้าของเลี้ยงงัวจั่งใดครับ3 มื้อได้กินหญ้าเทื่อหนึ่งนะครับ ส่วนใหญ่กินแต่เฟียง มันก็ สิอ้วนกับหยังล่ะครับ พี่น้องครับ แล้วบัดที่นี่ฮอดยามนายฮ้อยมาซื้องัว เขามาตีให้ตัวนี้7,000 8,000 10,000 10,000ก็สิอ้าวโอว่า รัฐบาลคือบ่ดูแลแน่นะครับ เบิ่งเจ้าของซะก่อนครับ โฟกัสกับเจ้าของว่าเจ้าของอ่ะ ซอย ตัวเองแล้วหรือไปนะครับ ช่วยตัวเองเต็มที่แล้วหรือยังนะครับ ก่อนสิให้คนอื่นมาซอยเฮานะครับ คันเฮาเลี้ยงงัวให้มันอ้วนท้วนสมบูรณ์ แม่นสิขายเป็นราคาเนื้อ ชั่งกิโลใส่กันเลย เฮาก็ยังสิได้ราคาดีนะครับพี่น้องครับ ครับ ก็นี่คือการเลี้ยงวัวให้อ้วนฉบับของชาปัญญาฟาร์มนะครับ เราเลี้ยงวัวลงแรงเป็นส่วนใหญ่นะครับ ในส่วนของการลงทุนของเฮาก็สิได้ใช้แค่ค่าน้ำมันเครื่องตัดหญ้ามื้อละ 20 บาทนะครับ ถ้าสิคิดเป็นน้ำมันรถก็บ่ไกลจากแปลงหญ้าไปบ้านนะครับ ก็อยู่ประมาณกิโลกว่าๆนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ ก็สิบ่ได้ลงทุนหลายนะครับ ในแต่ละมื้อนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวนำกันกับผมทุกคนนะครับ เฮามีเป้าประสงค์เดียวกันแหละครับ เฮาสิไปถึงจุดหมาย ไปถึงกำไรของงัว เป็นการเก็บเงิน ฝากเงิน ออมในรูปของการเลี้ยงงัวนะครับ เฮาก็ต้องอดทนล่ะครับ อดทนสู้ไปกับงัวแหน่นะครับ ราคางัวตกต่ำก็ซ่างหัวมันครับพี่น้องครับ ฮอดมื้อราคามันขึ้น ให้มีงัวขายหลายๆเถอะนานะครับพี่น้องครับ ครับ สุดท้ายก็ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมอีกครั้งนะครับ มีความคิดเห็นจังใด คอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับ หรือว่าที่ผมเว้าไป ผมเว้าตกบกพร่องไปอันใดแน่ หรือของพี่น้องเพิ่มเติมจังใดแน่ที่นอกเหนือจากผม คอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับ สิเป็นพระคุณหลายนะครับพี่น้อง ฝากติดตามชาปัญญาฟาร์มด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe นะครับ สำหรับ EP นี้ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ พบกันใน EP ต่อๆไปครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ชาปัญญาฟาร์ม